สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ มื้อนี้นะจ๊ะแม่เจี๊ยบก็จะมาแกะนะคะ แกะพัสดุนะจ๊ะ อันนี้ไปเป็นอะไรนะจ๊ะ ไปรับชมกันเลยนะจ๊ะ ค่อยๆแกะนะจ๊ะ อันนี้สั่งมาจากเพจจ้ะ เพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวเราเฮ็ดจังไดวะ ช่วยกันทั้งมือทั้งตีนแล้วนะคะ โอ้ ขออภัยนะคะ เว้าบ่สุภาพ แกะจังไดเนาะ แกะยังไงนะ เดี๋ยวนะแป๊บ แทนแทนแทน นี่จ้า เป็นกิ่งชะอมนะคะ ที่สั่งกับเพื่อนๆจ้ะ สั่งกับเพื่อนๆชาวเกษตรนะจ๊ะ ในเพจ Facebook นะจ๊ะ คนปลูกชะอมนี่จ้ะ สั่ง เพิ่นส่งมาให้เมื่อวานนี่จ้ะ อันนี้เป็นชะอมไร้หนามด้วยจ้ะ ชะอมไร้หนามจ้ะ อันใดบ่มีก็ต้องสั่งจากเพจนะจ๊ะเนาะ จ้ะ อันไหนไม่มีก็สั่งจากเพจจ้ะ ชะอมไร้หนามกับบ่มีหนามอีแท้เนาะพี่น้องเนาะ กิ่งละ7 บาทจ้ะ สั่งมาทั้งหมด10 กิ่งเนาะ กิ่งละ7 บาท รวมค่าส่ง รวมค่าขนส่ง เป็นเงิน160 บาทจ้ะ ชะอมไร้หนามเด้อจ้ะ จ้ะ ติดตามแม่เจี๊ยบไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปปลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวสิไปปลูกจ้ะ แค่วันนี้ก็มีแค่นี้จ้ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ มารีวิวแค่นี้แหละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ ร่ำรวยทุกคน